สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ KingRocker Cast Gaming วันนี้เราจะมาเล่น มา โอ้โห กูยังไม่ได้ถามมึงเลยว่ามึงชื่ออะไรครับ โอเค มาเริ่มกันเลย กูก่อนละ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวปรับด่ามันก่อน กากครับ เราต้องส่งไปทักทายครับ กากครับ โอเคครับ ขอเดินครับ ขอเดินครับ <laughs> มึงส่งหัวกะโหลกมา มึงรีบเดินเลย กูรอมึงอยู่ครับ เดี๋ยวกูจะเป็นฮอตแบบเมื่อกี้ดูเลย ตาที่แล้วผมแม่งเป็นฮอตแม่งได้แดกแม่งหมดเลย <laughs> กูไปทางนี้ กูไปทางนี้ ยังไงต่อดีวะ อ้าวอ้าวอ้าวจะ มาให้กูแดก กูก็โดนแดกด้วย กูก็เดินใส่มึงสิครับ กากเหรอ กากเดี๋ยวรู้เลย นี่ครับ มันตรงนี้ครับ เฮ้ย เล่นไม่ได้ใช้ความคิดหาอะไรเลยแม่งเล่นมั่วๆไปครับ ขอให้กู ขอให้กูแดกได้ก็พอครับนี่ครับ แดกได้แล้วครับ กูต้องเป็นฮอต ชิบหายแล้ว เอ้า เฮ้ย ทำไมตัวนี้มันเลือกไม่ได้ เอ้า ไอสัตว์เดินไปนู่นดิ เอ้า โอ้ กูต้องแดกแล้วกูต้องเสียตัวเหรอ เฮ้ย ไม่ได้เสียตัวแบบนั้นนะ หมายถึงว่าเสียไอตัวหมากนะ เฮ้ย เอาก็เอาวะ เอ้ย แม่งเหลือเท่ากันไหมวะเนี่ย เอ้ย รู้สึกว่ามันไม่เหลือเท่ากันนะ มึงเหลือ 5 มึงเหลือ 5 กูเหลือ 6ป่ะวะ เออ กูเหลือ 6 มึงเหลือ 5 เสร็จกู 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 คอยดูนะ กูจะชนะมึงให้ดูครับ รีบเดินดิ จักจ้ายได้ ทางไหนดีนะคราวนี้ ไปทางนี้มันโดนแดกแน่นอนนะครับ โอเค เอาตัวนี้ไป มา มา เออ กูเดินแล้ว <laughs> ไปทางนี้ <laughs> เฮ้ยกูต้องเป็นฮอตนิดเดียวกูจะได้เป็นฮอตแล้วไอ้กันเอาตัวนั้นเดินมา ทำไมไม่เอาตัวนี้มาว่ากูจะได้แดกปุ๊บแล้วก็ไปนี่ปุ๊บเอ้ยไปนี่ปุ๊บก็โดนไอ้เฮียนี่แดกเอ้ยไม่ใช่ละ <laughs> เดี๋ยวมึงก็โดนกูแดกครับกูจะเป็นฮอตให้ได้ตาเนี่ย โง่ควายกากเร็วดิเร็วดิเร็วดิ อู้ เออกูเดินแล้ว ส่งภาพนี้ไปให้แม่งเลย อะไรวะเอาแม่งเดินตัวไหนมาอ๋อโอเค โอ้ยแม่งประจันบานกับกูเลย แล้วกูจะเดินไปช่องไหนได้บ้างเนี่ยโอ้ นี่มาทางนี้ <laughs> ไม่เคยยอมแพ้ตาที่แล้วมึงยอมแพ้กูไปแล้วอ่ะ ไอ้ตากูเดินไอ้ชิบหายแล้วเดินตัวไหนดีเอ้ยตัวนี้แน่นอนครับแน่นอนแจ่มแจ้งครับ เฮ้ยไอ้ชิบหายแล้วมันแดกกูได้ <laughs> ครับในตัวนี้เดินไอ้เหี้ยเหลือ5เท่ากันแล้ว <laughs> เมื่อกี้กูฟิล โอ้ถือว่าเป็นเกมคลายเครียดเนี่ยเกรียนกับเพื่อนเนี่ย เกมคลายเครียดอ้าว เดินตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่บอกกูเลยนะ ตัวไหนเดินตัวนี้ดีกว่า เอ้ยตอนนี้แม่งเล่นมั่วไปหมดแล้วรู้สึกว่ากูจะแพ้มันแน่นอนครับตานี้ครับ เอาละครับ เราจะ แต่ละตาเนี่ยถ้าเกิดใคร เนี่ยเอ้ยไม่เราจะให้กดว่าถ้าเกิดใครได้5คะแนนก่อนคนนั้นชนะนะครับครับแล้วผมก็ต้องท้าทายมันหน่อยครับ กากครับส่งไปมันกากครับ โง่ควายกากครับ เดี๋ยวรู้เลยครับ ครับโอเค ให้ต่อดีวะ คิดหนักนะเนี่ย ไฟโดนแดกนี้จบเลย โอ้โห นี่เป็นตัวนี้ แม่งมาประจันบานหน้ากูเลยเนี่ยกูจะสู้ได้ไงวะ รีบ รีบเดินดิ อ้าวแลมเบยแลมเบย เอาเลย เอาเลย เดินมาดิเดินมาดิเดินมาดิ เดินมาดิกูจะได้เป็นฮอต <laughs> อูไปได้ทั้งสองทางเลยครับทางนี้กับทางนี้ <laughs> จะไปทางไหนดีวะไปทางนี้ดีกว่าป้าวะ รู้เลยอ่ะแดกกูไม่ได้แดกกูไม่ได้ ไม่ใช่หมากลุกเว้ยเอ้ยหมากลุกมันก็แดกไม่ได้เหมือนกัน เอาละ1 2 3ไปจากนู้นเป็นฮอตแล้วกูแดกแม่งหมดเลย โอ้ยมีความสุขจริงๆครับ เร็วดิ เร็วดิ โอ้ จะแพ้แล้วโวยวายเหรอ มึงจะแพ้แล้วโวยวายเหรอ เอาไอ้นี่ลงมาดิ กูเป็นฮอตแล้ว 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 กูแดกมึงแน่ เร็วดิ เร็วดิ ปัดเหรอ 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 ปัดเหรอครับ ปัดเหรอครับ ทำอะไรครับ ทำอะไรครับ ไอ้เหี้ย ดีใจเว่าได้ฮอตแล้ว แม่งได้ฮอตทีเหมือนเป็นพระเจ้า อ้าว เดินดิครับ เดินดิครับ กูจะไปรู้ไหม รีบเล่นให้จบดิ ฮะ อ่ะ ยะหี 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 ยะหีเหรอ ยะหี ยะหีเหรอ เอา ชิบหาย ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว เออ ไปทางไหนวะ อ่ะ ต้องแดกก่อน ต้องแดกก่อน <laughs> อีกสองตัว มึงคิดว่าจะสู้กับห้าตัวได้หรือไง
You win!
แม่งโคตรฮา แม่งยอมแพ้กูอีกแล้วรอบที่สอง อ่ะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ